ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ใครที่อยากได้บัตรเติมเงินมือถือฟรี แล้วก็บัตรเติมเกมฟรีนะครับ ก็สามารถสมัครได้จากด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tech Anc กันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็มีแอปหาเงินฟรีนะครับ เป็นแอปมาใหม่ล่าสุดเลย เพียงแค่เราดูวิดีโอการออกกำลังกาย เราก็จะได้ถอนเงินนะครับ ครั้งละ สามร้อย บาทจนถึง หกพัน บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็เป็นแอปง่ายๆนะครับในการที่เราอยู่ในช่วงของการกักตัวอยู่ในบ้านนะครับ ก็เคอร์ฟิวก็เราก็สามารถที่จะออกกำลังกายอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็ดูวิดีโอวิธีการออกกำลังกายเป็นเทรนเนอร์ได้เลยนะครับผมนะ ก็โอเคครับ วิธีการสมัครนะ ก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ก็คือว่าวิธีการสมัครผ่านเข้าสู่ Facebook แล้วก็วิธีการสมัครโดยการเชื่อมต่อกับบัญชีอีเมลนะครับ ในที่นี้นะครับเราก็เลือกเลยว่าเราต้องการที่จะสมัครผ่านเข้าสู่ Facebook หรือไม่ก็เราก็จะสมัครผ่านเข้าสู่อีเมลนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอสมัครแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้เลือกวิธีการสมัครเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องเลือกต่อไปนั่นก็คือว่าประเทศของเรานั่นเอง ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเราอยู่ประเทศไทยเราก็เลือกเป็นประเทศไทย แต่ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราก็เลือกเป็นต่างประเทศ เพราะว่าเวลาโอนเงินจะโอนเงินเข้าสู่ต่างประเทศนั่นเองเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ประเทศไทยนะ ประเทศไทย แล้วก็กดคำว่า next อ่า แล้วก็กดคำว่า yes เขาบอกว่าอะไร ถ้าเราเลือกประเทศไหนแล้วเราจะไม่สามารถแลกหรือไม่ก็เปลี่ยนประเทศได้ นั่นก็คือว่าขั้นตอนแรกในส่วนของการเลือกนี้เราต้องชัดเจนว่าเราอยู่ประเทศไหนนั่นเองเนาะ โอเค ผมก็เลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็กด yes ไปนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะให้เราเลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ ว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เดือนเท่าไหร่ แล้วก็ปีศักราชเท่าไหร่นะ เป็นปีของอ่าของอังกฤษนะครับ ในส่วนนี้เนาะ อ่าคศคศนะครับผมคริสต์ศักราชครับผมนะ ก็ผมขอเลือกแป๊บนึงนะ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่า next นะครับ หลังจากที่ผมได้เลือกวันเกิดเรียบร้อยแล้ววันเดือนปีเกิดผมก็ต้องเลือกก็คือเป็นเพศนะ ก็คือว่าเราเป็นเพศหญิงหรือว่าเป็นเพศชาย ทีนี้ผมก็เป็นเพศชาย ผมก็เลือก I am male อ่า แล้วก็กด next แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็ต้องเลือกชื่อของเราแล้วก็นามสกุลของเราด้วยนะครับ ในที่นี้ผมขอตั้งเป็นชื่อของช่องก็แล้วกันนะครับผม T E C H แล้วก็ตามด้วย A N C นะครับ อ่า แล้วก็กด next นะครับผม ก็คือถัดไปต่อ และต่อมาครับ อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญมากเลย ถ้าเราไม่ทำในส่วนนี้เราจะไม่สามารถที่จะเล่นแอปตัวนี้ได้ ก็คือว่าเราต้องใส่รหัสแนะนำของเพื่อน ถ้าเรามีของเพื่อนเราก็ใส่ของเพื่อนไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีของเพื่อนก็ใส่ของผมได้เลยนะ ตามนี้เลยนะครับผม N J L L D หกแปดแปด N J D L L ไม่ใช่ดิ N J L L D หกแปดแปด นะครับ เราก็กด next นะครับผม อ่า กดถัดไปเลย อ่า ทีนี้ครับเราก็ใส่ไปแล้วเราก็จะได้รับไปเลยฟรีๆสามร้อย coin หรือไม่ก็เท่ากับ สามร้อย คะแนนนั่นเองนะครับ อ่า ต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อมา ก็คือว่า ในส่วนของแอปนี้ชื่อแอปว่าเจ็ด minutes fitness ก็คือ เจ็ด นาทีนะครับในการเล่นฟิตเนส มันก็มีหน้าตาอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือในส่วนของการออกกำลังกายก็คือดูวิดีโอของการออกกำลังกาย ในส่วนที่ สอง ก็คือในส่วนของการที่เราจะไปเชื่อมต่อกับบัญชีต่างๆ ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นบัญชีของอ่า PayPal นะครับในการถอนเงินนั่นเองเนาะ ก็ในที่นี้นะครับเราก็มาเลือกที่ edit information อ่ามันก็จะเห็นว่าเป็นวันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็ gender นั่นก็คือเป็นเพศแล้วก็ส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักนะ ทีนี้ครับผมก็อันนี้คือน้ำหนักในที่นี้เขาก็ใส่เองนะ ผมไม่ได้ใส่นะในส่วนนี้เนาะอ่าก็ที่เหลือก็ เราก็สามารถที่จะใส่รูปภาพของเราได้นะครับ ในส่วนนี้วันเดือนปีเกิดนะ ผมก็เลือกไปมั่วๆเองนะเมื่อกี้ผมต้องเลือกมั่วๆมากเลย แล้วก็ my point นะครับผมอ่าสิ่งที่เราต้องมาก็คือในส่วนของ my point my point คืออะไร my point ก็คือเป็นเป็นในส่วนของคะแนนนั่นเอง คะแนนตอนนี้ผมมีอยู่ สามร้อย คะแนน ซึ่งมาจากคำว่า detail ก็คือมาจากการที่ผมใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนั่นเอง ใส่รหัสแนะนำของเพื่อนเราจะได้รับไปเลยนะครับฟรีๆคือ สามร้อย coin นั่นเองเนาะ โอเคในแล้วก็คำถามต่อมาคือเมนูถอนเงินอยู่ไหนอะเมนูถอนเงินจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ จะใส่จะมีคำว่า go on ก็ต่อเมื่อยอดของคะแนนของเราถึงเกณฑ์ที่เขาสามารถที่ถอนได้ประมาณ หมื่น นะ หมื่น แต้มก็จะโผล่ออกมาเลยนะครับทุกคนนะก็ สิ่งที่เราจะหาแต้มตรงนี้ให้ได้ หมื่น ขึ้นไปเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวดูกันต่อนะ ใครดูไม่จบนะรับรองว่าทำไม่ถูกแน่นอนเนาะ โอเค สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่า มาที่ Task Center นะครับทุกคน อ่า กดอนุญาตไปเลยทุกคน อ่า ตรงนี้เลยนะ Task Center ในส่วนนี้คือเป็นภารกิจที่เราต้องทำเพื่อให้เราจะได้คะแนนนั่นเองเนาะ ภารกิจแรกก็คือให้เรามาล็อกอินเป็นรายวันนะครับ Sign in ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กด อ่า ถ้าเรากด get point เราก็จะได้รับไปเลยฟรีๆสามร้อยสามสิบ คะแนน แต่ถ้ากด triple reward ก็คือต้องแลกด้วยการดูโฆษณา เราจะได้รับคูณ สาม ใช่ double triple เออคูณสามจะได้รับเพิ่มอีกประมาณสาม เก้าสิบ คะแนนนะครับ กดไปเลยทุกคนไม่ต้องรอช้า อันนี้คือเป็นการดูวิดีโอเนาะ หลังจากที่ดูวิดีโอเสร็จนะครับ ทุกคนเราก็มากดคำว่ากากบาทไปเลย แล้วก็เราก็จะได้คะแนนเข้ามานะครับ congratulation เพิ่มอีก หกสิบ คะแนนจาก สามสิบ ก็เป็น เก้าสิบ คะแนนด้วยกันนะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย My Point นะครับทุกคน อ่า ดูดิ ได้แล้วครับคน สามร้อยเก้าสิบ คะแนนนะ เราไปที่ Task Center อีกต่อนะ ต่อมาสิ่งต้องทำต่อมาคือให้เราดูวิดีโอให้จนจบสามไอ้ห้าอันด้วยกันนะ ห้าครั้งด้วยกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราดูไม่จบนะ เราก็จะเสียแต้มนั่นเองเนาะ อ่า ผมขอดูวิดีโอกันก่อนนะ โอเคครับ หลังจากตอนนี้พี่ก็กดดูโฆษณาทั้งหมด ห้า อันด้วยกันนะ อันนี้ก็เป็นโฆษณาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า ตอนนี้พี่ก็ดูโฆษณาเสร็จหมดแล้วเนาะ หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จหมดแล้วนะครับ สิ่งที่มันแจ้งเตือนเข้ามาก็คือว่าจะนับถอยหลังอีก สิบห้า นาทีเราถึงจะมากดดูโฆษณาได้อีกครั้งนั่นเองนะครับทุกคน อ่า แล้วก็ข้างล่างนี้คือเป็น Special Offer คืออะไรเดี๋ยวเรากดมาดูกัน Special Offer คือเป็นการทำภารกิจในส่วนของเขาที่เขาต้องการให้เราทำอย่างเช่น การไปดาวน์โหลดแอปนะครับ เราจะไปดาวน์โหลดแอป เช่นเช่นแอป Life of Kingdom เราจะได้รับเครดิตไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนด้วยกันนะครับผม อ่า ก็ทีนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ว่าพี่ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าจะทำให้เราเสียเวลาในการเล่นนั่นเองเนาะ โอเคครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องมาทำก็คือ เรามาเล่น Lucky Spin นะ Lucky Spin ตรงนี้คือว่าเป็นการที่เรากดดูนะครับผม เราจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ดวงใจด้วยกันเนาะ ก็คือมีสิทธิ์ทั้งหมด ห้า ครั้ง แล้วก็กด Start เลยทุกคน พอกด Start ปั๊บมันก็จะวิ่งไปแล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้เบิ้ลเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นั่นเองเนาะ คิดว่าพี่ได้เท่าไหร่ แต่แน่ๆเอ้าทุกคนพี่ได้คูณแปดก็คือว่าได้แปด coin นั่นเองเนาะ ถ้าพี่กดดูโฆษณานะครับ จะได้รับเป็นแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆหรือไม่ก็เพื่อนๆทุกคนว่านะว่าต้องการที่จะ กดดูโฆษณาหรือไม่ แต่ว่าถ้าพี่พี่ก็แนะนำให้เรากดดูโฆษณานั่นเองเนาะ แต่ในวิดีโอนี้พี่ขอ กด get point ก่อนเพราะว่าเพื่อจะไม่ให้เสียเวลานะครับ เพื่อน้องๆจะได้ดูคลิปวิดีโอไม่ยาวไม่สั้นมากเกินไปนะครับผม ทีนี้พี่ขอลองกดทั้งหมดนะครับผมนะให้ดูคือประมาณห้าดวงใจด้วยกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ถ้าเรากดทั้งหมดแล้วนะครับผม กด get เข้าไปเมื่อกี้ได้สอง coin เองทุกคนนะ แอปนี้พี่คิดว่าเล่นง่ายมากๆเลย แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยต่อเรานะ ทีนี้นะแอปนี้เรายังไม่เข้าสู่ในส่วนของการ ออกกำลังกายเลยนะ อย่าเพิ่งปิดวิดีโอนะครับทุกคนนะ เพราะว่าพี่ยังไม่สอนเกี่ยวกับการออกกำลังกายเลยทุกคนนะ รอดูอีกสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นในส่วนนี้ก่อนเพราะว่าในส่วนนี้มันจะมีแต้มเยอะไงทุกคน ส่วนออกกำลังออกกำลังกายมันมีประโยชน์แก่ร่างกายของเรานั่นเองที่ว่าเราจะได้ออกกำลังกายในบ้านนั่นเองเนาะ เหลืออีกหนึ่งอันแล้วทุกคนสุดท้ายแล้วทุกคนสู้ๆครับ โอเค ทีนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วว่าเราจะได้คือ คือเจ็ดคะแนนด้วยกันนั่นเอง โอเค ตอนนี้เหมือนเดิมเลย เขาบอกว่าต้องรออีกประมาณ สิบสี่ นาทีทุกคนเราถึงจะมาเล่น Lucky Spin ได้อีกครั้งนั่นเองเนาะ อ่า ต่อมานะครับก็คือเป็น Joy เจ็ด Minute Language เอ่อ Fitness ก็คือเป็นการที่เราไปออกกำลังกายหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาโหลดยังไง อ่า อันนี้คือเป็นการที่เราไปจอยกลุ่มของ อ่า WhatsApp นั่นเองนะ ถ้าเราไปจอยเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเข้ามา สองร้อย coin อ่ะพี่ยังไม่ได้จอยเลย ได้สังงั้นเลยทุกคนเห็นไหม ส่วน Lucky Day นะครับ เรากดเข้าไป Lucky Day ก็เป็นประมาณอะไร เดี๋ยวเรากดมาดูกันเนาะ เป็นการขุดเหรียญหรือเปล่า น่าจะเป็นใช่นะ อ่า ก็กดที่ Start แล้วก็ ขุดแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมอ๋อ เห็นไหมง่ายเองเนาะ อันนี้เราได้เท่าไหร่กัน Collect ได้รับสองคะแนนนะ ถ้าเราไปกดดู reward นะ เราจะได้รับเพิ่มอีกสิบคะแนนด้วยกัน ก็เป็นสิบสองคะแนนนะ ก็ พี่ก็กดสองคะแนนก่อนเนาะ อ๋อ แบบนี้เลยทุกคน เห็นไหมง่ายเนาะ ง่ายมากเลย อ่า กด collect ต่อ โอเคครับทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้ต่อนะ ก็เหมือนกันเลยนะทุกคนคือว่าเรามาขูดเป็นรูปภาพนั่นเองว่ามันมีรูปภาพอะไรบ้างในส่วนนี้ อันนี้คือมันเป็นถ้าเราได้อ่า symbol คือเป็นรถยนต์สามอันนะ เราก็จะได้รับ หนึ่งพัน คะแนนเลยทุกคนเห็นไหมเยอะมากเลยทุกคนรางวัลสูงสุดเนาะ อันนี้ก็รับไปแค่สอง coin นะ โอเค ที่เหลือนั่นเดี๋ยวพี่จะพาไปดูรีวิวในส่วนของอันนี้ Keep Training for three day ก็คือให้เราไปออกกำลังกายสามวันด้วยกันนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเราออกกำลังกายทั้งหมดเจ็ดวันก็จะได้รับไปเลยห้าร้อย coin และออกกำลังกายให้ครบยี่สิบเอ็ดวันจะได้รับทั้งหมด หนึ่งพัน coin ด้วยกันนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปออกกำลังกายกันต่อเลยนะครับ ไปที่เมนูของวิ่งนะ แล้วก็เลือก day one เพราะว่า day สัปดาห์ที่ สามสิบสามนะวันที่ สามสิบสาม ก็คือยังไม่เปิดอีกเพราะว่าเราต้องเล่นอันนี้จนครบก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กดกากบาทไปเลยครับทุกคน อ่า แล้วก็เขาบอกว่าให้เรากด start training นะ day one ก็คือว่าเราออกกำลังกาย แปด นาทีจะลดแคลอรี่ทั้งหมด เก้าสิบห้า กิโลแคลอรี่นะครับผม อ่า แล้วก็กดเข้าไปนะ start training ก็รอสักครู่หนึ่งเพราะว่าน่าจะมีวิดีโอนะ ถ้าพี่คิด นะ กดเข้าไปเลย อ่า อันนี้เขาบอกว่าจะดาวน์โหลดก่อน downloading course ก็คือเป็นคอร์สของวิดีโอในการออกกำลังกายของวันนั้นๆ อันนี้คือวันแรกมันก็จะมีวิดีโอให้เราทำตามนั่นเองเนาะ เดี๋ยวพี่ขอ pause แป๊บนึงนะ มัน มันยาวหรือเปล่า โอเค เสร็จแล้ว ไม่ต้อง pause ละ โอเค ทีนี้เดี๋ยวก็จะมีวิดีโอให้เราดูคือวิดีโอในการออกกำลังกาย เราก็แค่ทำตามที่เขาบอกนะ หรือเราจะดูวิดีโอเฉยๆก็ได้ไม่ทำตามก็ได้ อันนั้นคือขึ้นอยู่กับเรานะครับ มันจะได้ประโยชน์แก่เรานั่นเอง ถ้าเราทำตามเราก็จะได้รับประโยชน์ในส่วนของร่างกาย อ่ามันมีเพลงเนาะ เดี๋ยวพี่ขอปิดเพลงนะครับทุกคน มันติดลิขสิทธิ์ โอเคครับทุกคนนะก็รอประมาณนี้ ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมด สามสิบสาม วินาทีอ่าเราก็ต้องรอเราก็ดูวิดีโอประมาณนี้คือเป็นให้ครบ สามสิบสาม วินาทีนะครับ พอครบ สามสิบสาม วินาทีมันก็จะเปลี่ยนท่าท่าใหม่ ซึ่งมันมีทั้งหมดกี่ท่ามีทั้งหมด สิบ ท่าด้วยกันนะ อันนี้คือเป็นท่าแรกนะครับทุกคนนะ โอเคครับ หลังจากที่พี่ได้ดูนะครับวิดีโอการออกกำลังกายจนครบ สิบ วิดีโอนะครับ ก็คือ สิบ ท่าด้วยกันนะ ก็จะขึ้นประมาณนี้ก็คือว่า เราจะได้รับเป็น coin นะครับ ซึ่งถ้าเรา กดแค่ continue เราก็จะได้รับแค่เท่านั้น แต่ว่าถ้าเรากด triple นะ ก็คือประมาณ สาม เราก็จะได้รับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เราต้องแลกด้วยการดูวิดีโอกันก่อนเนาะ พี่ขอหยุดแป๊บนึงนะ โอเคครับ หลังจากที่ดูวิดีโอเสร็จสิ้นก็กดกากบาทไป แล้วก็ตอนนี้เราจะได้รับแค่ ยี่สิบ coin เท่านั้นเองทุกคน แสดงว่าเมื่อกี้ อ่า ตอนนี้พี่มีอยู่นะ coin แปดร้อยหก คะแนนนะ เพิ่งเล่นเองนะทุกคนเห็นไหม ยี่สิบสองนาฬิกาก็คือเพิ่งเล่นเมื่อกี้เองนะครับ ถือว่าแอปนี้ครับก็คือสามารถที่จะสร้างคะแนนได้เร็วมากเลยทีเดียวนะครับ ก็กด My Point นะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ขึ้นตรงนี้นะ โอเคครับทุกคนนะ ก็วิธีการหาคะแนนก็มีเพียงประมาณนี้ เดี๋ยววิธีการถอนกันยังไง เดี๋ยวพี่จะพยายามนะผมนะ ให้ได้คะแนนได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมนะ ก็ฝากทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นแอปหาเงินฟรีมาใหม่หรือว่ายังไงก็มาชมกันเลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดวิดีโอก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ